ล่าสุดงานเข้าจนได้ ร้อนฉ่านายอำเภอ แจ้งจับคอนเสิร์ตเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น จากกรณีดราม่าสำหรับสาวเจนนี่รัชนก เจ้าของค่ายเพลงดัง ได้หมดถ้าสดชื่น เกี่ยวกับเรื่องการเล่นคอนเสิร์ต ที่มีดราม่าถึงมาตรการการป้องกันโควิด รวมไปถึงการโกงค่าตัวของหนุ่มเก้า จากยอดวิว YouTube ในเพลง เลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียว ที่ตกลงกันไม่ลงตัว จนกลายเป็นเรื่องราวบานปลายใหญ่โต รวมไปถึงเรื่องค่าตัวในการไปออกรายการต่างๆ จนเกิดกระแสต่างๆในโลกโซเชียล ซึ่งล่าสุดด้านพันตำรวจเอกเทียนบานทิพย์ ผู้กำกับการสภ.ชะอวดแจ้งว่าจากการจัดงานดังกล่าวทางอำเภอชะอวดได้ดำเนินการตามมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างเข้มงวด และได้แจ้งให้ทางผู้จัดทราบเพื่อถือปฏิบัติแล้ว และเห็นว่าการจัดคอนเสิร์ตเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ในคืนวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม เป็นความผิดตามมาตรา เก้า และมาตรา สิบแปด แห่งพรกฉุกเฉิน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ซึ่งล่าสุดนายสิริพงษ์ศรีพยางค์ นายอำเภอชะอวดได้มอบหมายให้ นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการเป็นผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษ เพื่อเอาตัวผู้กระทำผิดคือ นายไพศาล เวทยายงอายุ สี่สิบสอง ปี อยู่บ้านเลขที่ สี่สิบสอง หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลบางสน อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร มาดำเนินคดีแล้ว โดยกล่าวหาว่าจัดชุมนุมหรือทำกิจกรรมแสดงคอนเสิร์ตสถานที่ใดๆ ในสถานที่แออัด โดยไม่ปฏิบัติตามมาตรการควบคุมการป้องกันโรคที่ทางราชการกำหนด อันเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งศูนย์บริหารสถานการณ์ แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ที่ ห้าทับสองห้าหกสาม เรื่องแนวทางปฏิบัติตามข้อกำหนดออกตามข้อ เก้า แห่งพรกฉุกเฉิน ส่วนในชั้นจับกุมและ ชั้นพนักงานสอบสวนผู้ต้องหาให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา ทางคดีมีพยานหลักฐานพอฟ้อง จึงเห็นควรสั่งฟ้องผู้ต้องหาตามกฎหมายแล้ว โดยก่อนหน้านี้เกิดดราม่าคอนเสิร์ตเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น การ์ดตก คนแน่นแทบจะขี่คอ นักร้องเช็ดเหงื่อ โยนให้แฟนคลับ กลายเป็นเรื่องดราม่าอีกแล้วกับการมาจัดคอนเสิร์ตเต็มวง เต็มรูปแบบครั้งแรก หลังคลายล็อกดาวน์โควิด สิบเก้า ของเจนนี่ ได้หมดถ้าสดชื่น ที่มีแฟนๆแห่มาต้อนรับเนืองแน่นแทบจะขี่คอ โดยเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นหรือรัชนก สุวรรณเกตสุดปลื้ม ได้โพสต์ภาพแฟนคลับ แห่มาชมคอนเสิร์ตเนืองแน่นในจังหวัดกระบี่ และจังหวัดนครศรีธรรมราช หลังจากคลายล็อกดาวน์สถานการณ์โควิด สิบเก้า แต่กลายเป็นดราม่าขึ้นมาอีกแล้ว เมื่อชาวเน็ตคนหนึ่ง เปิดภาพและคลิป แฉ โดยเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ทราเวล นำไปรีโพสต์ ถามหามาตรฐานการเว้นระยะห่างพร้อมเผยคลิป เจนนี่มีการเช็ดเหงื่อ และเช็ดเป้ากางเกงนักร้องชายในค่าย แล้วโยนทิชชู่ลงไปด้านล่างให้แฟนคลับสาวๆ ช่วงชิงกัน โดยเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ทราเวล ได้โพสต์ข้อความว่า การ์ดอย่าตกไหมละเมิง เอาอะไรมาเป็นมาตรฐานถามหน่อย ผับบาร์ร้านอาหารคือป้องกันขั้นสุดให้ห่างสองเมตร มีฉากกั้นระหว่างโต๊ะให้ปิดเที่ยงคืน แต่จัดงานคอนเสิร์ตไม่มีการป้องกันใดๆทั้งสิ้น แมสไม่ใส่ เจลล้างมืออยู่ไหน ยืนเบียดยืนกรี๊ดใส่กันขั้นสุด นี่คือมาตรฐานของสคบหรือ และที่สำคัญมีการเช็ดเหงื่อนักร้องโยนไปด้านล่าง นี่คือป้องกันดีแล้วใช่ไหม ถ้ามีคนติดโรคขึ้นมา จะช่วยเยียวยากูได้ไหมล่ะ อีดอกตอบกูซิเห็นแล้วโมโห คลิปจาก ติ๊กต็อก ในเม้น